ขัน ขัน บักเดือยขาด เร็ว ขันแม่ ขันแล้ว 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 หัดขึ้นคอนใหม่ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาการทรงตัวไม่ค่อยอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง ขันแล้ว ขันแล้ว หัดขึ้นคอนนะครับ เขาหัดขึ้นคอนนะครับ ทรงตัวยังไม่ค่อยได้นะครับ ยังบ่คล่อง ยังบ่คล่อง หัดขึ้นใหม่พี่น้อง เออ เสียงดีลูกพ่อ ขันอีก ขันอีก นั่น ขันตอบแล้วครับพี่น้อง หมานบ่หมานเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย นั่น อยู่นาเด้อครับเด้อ นี่เด้อ นั่น มาแล้วพี่น้อง นั่น เสียงไก่ป่าอยู่ติดเขาเด้อครับพี่น้อง นาอยู่ติดเขา ติดภูแหม ยามแลงไก่ป่ามันสิลงมา ขันบาดเดียวขันตอบเลยครับพี่น้อง เสียงดีเสียงหล่อนะครับ <coughs> มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว สังเกตดูนะครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เบิ่งเอาครับ หมานบ่หมานกัน